กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมวันนี้จะเป็นเมนูเพิ่มน้ำหนักนะคอหมูย่าง กับตำถั่วพ่อแม่พี่น้องคอหมูย่างเนี่ยผมจะบอกไว้เลยว่าเป็นคอหมูแท้เนาะ ซื้อมาจากแมคโครแบบโอ้โหเขาตัดมาหลายชิ้นนี่คุณภาพดีทั้งนั้น เนื้อสวยๆเนื้อแทรกมัน เนาะ อู้ลุยกันเลยดีกว่าพ่อแม่พี่น้องน้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มแจ่วมะขามนะ รับรองว่าฟินแน่นอน วันนี้รสชาติตำถั่วเปรี้ยวมาก่อนเผ็ดตาม หวานนิดเดียว ป๊อด คอหมูย่างเข้ากับน้ำจิ้มมะขามมาก สุดๆ คอแท้จะเนื้อแทรกมัน อืม มันแทรกเนื้อ อืม อยากกินมานานมากอะฟินมากเลยคอหมูย่าง อืม ชิ้นเราต้องแบบเอาชิ้นใหญ่ๆเลย ไปสั่งเขากิน จานหกสิบแปดสิบ นี่วันนี้จัดเอง อู้ คอแท้ที่แมคโคร โลสองร้อยกว่าบาทนะพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม ไม่ใช่สิ โลร้อยกว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดมัน โลแปดขีดมั้งมันสามร้อยยี่สิบหรือว่าสามร้อย สามร้อยยี่สิบ อืม เด็ดมาก น้ำจิ้ม อืม มะเขือม่วง เอ่อ เราต้องดูดีๆนะ ข้างนอกมันดูสดใสยังใหม่กิ๊กอยู่เลยนะ มะเขือม่วง แต่ข้างในตรงเม็ดมันจะไปเลย ถ้านานแล้วนะ อืม น้ำจิ้มมะขามนี่เด็ดจริง อืม ข้าวโดนน้ำ แฉะเลย ป๊อดิ ต้องชิ้นใหญ่ๆนะ อืมคำนี้สะใจอ่ะ หวานมันบวกกับน้ำจิ้มเอ่อมะขามนะโอ้ย สุดยอด มากกับมะเขือเทศอะ ชิ้นเบลอเบลา แย่งซีนถั่วฝักยาวหมด อืม อืม ป่ะสุดยอด อื้อหือ โอ้ฟินจริงๆ สุดยอด ตำถั่วนี่กินตอนเที่ยงๆนี่เข้ากันมาก อากาศร้อนๆหน่อยนะ โอ้ย อู้เผ็ดเอาเรื่องเหมือนนะ ชอบเผ็ดไทยๆนี่แหละ เผ็ดที่แบบ ก้นๆนะ เผ็ดใกล้หมด ใกล้จะหมดเดี๋ยวพริกเยอะ เม็ดกระถินหน้านี้โอ้โหเม็ดใหญ่มาก เผ็ด โอเคครับผมพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห กินทีไรเนี่ยมาเผ็ดตอนท้ายทุกทีเนาะ เพราะว่าพริกก็ต้องอยู่พวก ก้นๆพวกท้ายๆเนาะ ก็เผ็ด รสชาติวันนี้ เปรี้ยวมาก่อน ก็ผมว่าน่าจะใส่มะเขือเทศเยอะเกินไปเนาะ ก็คือ เอ่อ มะเขือเทศชิ้นใหญ่ๆ เปรี้ยวมาแล้วก็เผ็ดตาม เผ็ดตามแล้วก็หวานนิดเดียวเอง หวานแทบจะไม่มีเลยนิดเดียว ก็ถือว่าอร่อยเนาะ นัวปลาร้าครับผม แล้วอีกอย่างเข้ากับ โอ้โห เข้ากับคอหมูย่างสุดๆเลยพ่อแม่พี่น้อง คอหมูย่าง กินกับตำถั่วก็อร่อย แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มมะขาม อ่า มะขามเปียกนะ โอ้ย เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะ คอหมูย่างเนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่ มันๆหวานๆก็สำหรับคนที่ เอ่อ ลดน้ำหนักอยู่ไม่ควรนะครับผม แต่ อ่า ของผมถามว่าลดไหม ลด แต่มันเลี่ยงไม่ได้นะ ผมต้องมา อ่า มา มากินโชว์ คือเมนูอยากจะเปลี่ยน เปลี่ยนสลับผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ เพราะไม่น้องไม่อยากจะให้มันซ้ำๆกันเนาะ ทะเลบ้างอะไรนู่นนี่นั่นบ้างครับผม ก็ขอลาไปก่อนนะเพจนะพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ การ์ดอย่าตกนะครับผม ก็พกเจลพกแอลกอฮอล์ใส่มุง แมส ออกไปข้างนอกไม่ใส่โดนปรับนะพ่อแม่พี่น้องบอกไว้ก่อนนะ โอเคครับผมก็ ซื้อมงซื้อแมสติดพกบ้านไว้ใส่กระเป๋าไว้เนาะ จะได้ไม่ลืมนะพ่อแม่พี่น้อง ครับคลิปนี้ต้มซ่าพากินโชว์ก็ ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์ให้ต้มซ่าด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับกราบสวัสดีครับ